หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองไปเจรจา กันก็เขาอาจจะฟังแล้วก็มีการ อย่างเมื่อสักครู่นี้ผมไปเมื่อช่วงเช้า ผมไปที่อำเภออะไรอำเภอพล ไปเจอพอดีเลยปรากฏว่า มีผู้ใหญ่ของอำเภอท่านหนึ่ง ท่านก็ มาไกล่เกลี่ยกรณีข้อพิพาทเรื่องที่ดิน นะ ปรากฏว่าที่ดินมันเป็นที่ดินตาบอดมันไม่มีทางออกก็ร้องกันไปร้องกันมาหลายปี เมื่อเช้าขอไปเจรจากันโดยเชิญผู้หลักผู้ใหญ่มาเจรจากันปรากฏว่ายอมความครับ เรื่องตั้ง2 ปีแล้ว เรื่องตั้ง2 ปีแล้วพอมาเจอผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านก็นัดมาเจรจาคนนั้นคนนี้มา ผลการเจรจาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพราะทุกคนมีความเคารพนับถือกับ ผู้ใหญ่คนนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็บันทึกนะบันทึกความยินยอมตกลงเรื่องมันก็จบ นี่แบบนี้นะครับบางทีเราก็ต้องอาศัย ลูกเล่นอาศัย ความเคารพนับถือเชื่อถือนี่คือการใช้บุคคลภายนอกเข้ามาช่วยเราทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของศูนย์ดำรงธรรม ต่อไปก็คือเรื่องยาเสพติด ปัญหาเรื่องยาเสพติดนี่เป็นปัญหาใหญ่ นะเป็นปัญหาที่พวกเราทั้งหลายเนี่ยคงจะต้องถือได้ว่าเป็นก็เรียกว่าเป็นวาระของชาติ ปีนี้ รัฐบาล นะฮะโดย มีการประชุมกับปปส.ก็ได้มีการประชุมไปแล้วมีกำหนดแผนงานออกมาแล้วเมื่อปี 58 โดยมีเป้าหมายรวมๆอยู่ก็คือ1นะครับเรื่องของ มาตรฐานการบำบัดรักษา นะฮะเรื่องแรกเลยเรื่องของมาตรฐานการบำบัดรักษาการติดตามฟื้นฟูผู้ที่ผ่านการบำบัดแล้วการให้ช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดให้สามารถกลับไปอยู่ในสังคมได้ อันนี้ก็หมายความว่าพวกเราจะต้องมีระบบการบำบัดรักษาเริ่มแต่ระบบการคัดกรอง ระบบการเข้าคอร์ส training ของ สาธารณสุขก็ดีของฝ่ายปกครองก็ดีโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองหรืออะไรทั้งหลายที่พวกเราทำกันอยู่เนี่ยวันนี้ต้องคุยกันว่ามันเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ไหมกรอบที่ให้มาอาจจะเป็นกรอบกว้างๆ แต่พวกเราต้องมาคุยกันหลังจากบำบัดแล้วเนี่ยต้องมีการติดตาม ว่าเขาเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรหรือมีการ follow up ไหมหรืออย่างไรอันนี้ต้องมีระบบการติดตามที่ดี อีกอันนึงก็คือหลังจากนั้นนะผมว่ามันจะต้องมีการฝึกฝนอาชีพ วันนี้ท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยมีงบประมาณเรื่องการส่งเสริมเรื่องของอาชีพให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมใช่ไหมฮะทางท้องถิ่นใช่ไหมฮะ ถึงหัวละ 3,000 เท่าไหร่ 3,500 ถูกไหมปรากฏว่าเงิน 3,500 ไม่ค่อยได้ใช้กัน ส่งคืนกันเป็นแถวเลย เพราะฉะนั้นต่อไปในปีนี้ผมอยากกราบเรียนว่าเป้าหมายคือหมายความว่า คอร์สที่1การบำบัดรักษา แล้วอาจจะเว้นว่า ไอ้คนที่ผ่านคอร์สที่1เนี่ยต้องมาเข้าคอร์สที่2คือการฝึกอาชีพ คืออยู่จะพร้อมใจหรือไม่พร้อมใจยังไงก็ต้องมาผ่านกระบวนการนี้แต่เอาอาชีพที่ให้ความสนใจ อาชีพที่ให้เกิดความที่เขาสนใจอยากจะเรียนรู้เราก็ประสานกับวิทยาลัยการอาชีพหรือวิทยาลัยอาชีวะหรือหน่วยงานพัฒนาสังคมหรือหน่วยงานใดก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องอาชีพเนี่ย เอาเขาเข้ามาช่วยกันพวกเราทำงาน เพราะคนเราเนี่ยต้องฝึกอาชีพ แต่ถ้าเขามีอาชีพที่มั่นคงอยู่แล้วก็ไม่ได้เป็นเดือดร้อนอะไรแต่คนที่ส่วนใหญ่พวกนี้จะ ไม่ค่อยมีอาชีพที่มั่นคงส่วนใหญ่จะมีอาชีพรับจ้างไม่มีวิชาชีพเขาเรียกว่าไม่มีวิชาชีพติดตัวเพราะฉะนั้นทำให้เขามีวิชาชีพติดตัวให้ได้เพื่อที่เขาจะเอาไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตอันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เลยกลายเป็นว่าการฝึกอบรมเนี่ย พอเข้าค่ายบำบัด พอบำบัด9วัน7วัน8วัน9วัน10วันบางทีหลักสูตร15วันพอจบแล้วเพื่อนกลับไม่ได้อะไรเลยเป็นการมาฟอกตัวแถมกลับมีทำเนียบรุ่นอีก ขับออกไปกลายเป็นว่ามีเครือข่ายมากขึ้นไปอีกรู้จักกันมากขึ้นไปอีกมันก็เลยไป เอาไปใช้ประโยชน์ในเชิงลบอ่ะนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงให้เขาเนี่ย เข้ามาเป็นพวกเราให้ได้ มันต้องคิดเป็นการบ้านด้วย ให้เขากลับมาเป็นทำงานให้เราอาจจะต้องมีการติดตามการติดตามก็อาจจะเป็นง่ายๆเช่นสมมุติว่าเดือนหนึ่งคุณจะต้องมารายงานตัว กับใครกับเจ้าหน้าที่เมื่อมารายงานแล้ว ทางศูนย์ของอำเภอก็ต้องมีการบ้านให้ไปหนึ่งข้อคุณต้องไปหาเรื่องอะไรมาก็ได้การบ้านพี่เทว่า อาจจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องการหาข่าวเรื่องอะไรก็สุดแล้วแต่ ให้ไปเพื่อที่เดือนหน้าไอ้ต่างๆต้องกลับมาพบฉันนะ อะไรประมาณนี้และอันที่สองคือการจัดทำฐานข้อมูลพวกนี้ต้องเป็นเรื่องที่สำคัญ ฐานข้อมูลของผู้ผ่านการฝึกอบรมผู้เข้ารับการอบรม ทั้งหลายนี้ต้องมี เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อในการใช้เป็นเครือข่ายข่าวก็ดีหรือว่าเป็นประโยชน์ในด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในอนาคตไอ้ตรงนี้ต้องทำเอาไว้ นะทั้งรูปภาพรูปถ่ายเวลาเราเข้าคอร์สอบรมเนี่ยเราทำฐานข้อมูลไว้เลยทั้งรูปภาพรูปถ่ายที่อยู่เก็บเอาไว้ครับเวลานั้นเราสามารถ กดจากคอมพิวเตอร์มานี่เห็นหมดรู้ไอ้นี่อยู่ที่ไหนทำงานอะไร นะเป็นนักเรียนไหม อยู่บ้านเลขที่ไหนพ่อแม่ชื่ออะไรสภาพ ประวัติพวกเราผมเห็นแล้วไอ้ตัวตรวจสอบประวัตินั้นมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใช้ให้เป็นประโยชน์ นะฮะ อีกอันนึงก็คือเราต้องสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับเด็กและเยาวชน วันนี้ผมเชื่อมั่นได้ว่าอำเภอหนองสองห้องเนี่ย ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยประมาณสัก 1% ของจำนวนประชากรถึง 2% ไหม ผมว่าไม่น่าถึงดูจากตัวเลขแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยมีจำนวนมาก โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน วันนี้เราอยากจะต้อง reverse นั่นคือเรามองกลับ เอ๊ะทำไงเราจะเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องเอาไว้ ส่วนคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นน้ำเสีย ทำไงแล้วค่อยๆมาดูแลตรงนั้นบำบัดค่อยๆค่อยๆลดปริมาณลง แต่เราอย่าให้คนที่เป็นน้ำดีเนี่ยไหลไปสู่น้ำเสีย เราต้องเอาคนที่น้ำเสียมาสู่น้ำดีให้ได้ เพราะฉะนั้นพลังของคนที่เป็นน้ำดีเราต้องรักษาไว้ให้ได้ เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันต้องไปอยู่ตรงนั้น น้ำหนักในการทำงานต้องไปอยู่ตรงนั้น ทำไงเราจะรณรงค์ประชาสัมพันธ์หรือจะ สร้างให้ความเข้มแข็งให้ กับคนที่ดีอยู่แล้วให้ดีตลอดไป ส่งเสริมกัน อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะฝากท่านไว้ นะอีกประเด็นก็คือเรื่องของการสกัดกั้นการลำเลียงอะไรพื้นที่ การ พื้นที่เราอาจจะไม่อยู่ชิดชายแดน แต่อาจจะเป็นเส้นทางผ่าน การตรวจด่าน หรือการตั้งการหาข่าวสารข้อมูล เส้นทาง ที่ผ่านมาทางช่องเรามีไหม ทางตำรวจ หรือว่าพวกเรากำนันผู้ใหญ่บ้าน ต้องสืบสวนหาข่าวสารข้อมูลร่วมกันที่สำนักการปกครอง หรือทุกส่วนในการ ต้องให้ความ วันนี้เราจะสังเกตด้วยระยะหลังเนี่ย ไอ้พวกรีสอร์ทหรือที่พักมีมากขึ้น รีสอร์ทหรือที่พักพวกนี้บางทีขออนุญาตบ้าง ไม่ขออนุญาตบ้าง ก็อยากจะฝากตรงนี้ว่าพวกนี้ฝากท่านนายอำเภอซึ่งดูแลเนี่ยเข้าไปกำกับดูนิดหนึ่งต้องตรวจสอบแล้วก็ให้เขามาขออนุญาตซะ นะตามพระราชบัญญัติโรงแรมอะไรทั้งหลาย นะให้ถูกต้องโรงแรมบ้างหอพักบ้าง บ้านเช่าอะไรก็ว่ากันไป เนี่ยเพราะพวกนี้กลายเป็นแหล่งที่พักของผู้ที่อยู่ในกระบวนการยาเสพติดส่วนใหญ่จะไม่ไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆจะมาพักอยู่ตามอำเภอหรือว่าแบบนี้เข้ามาเพื่อที่จะหลบด่านตำรวจเสร็จแล้วก็จะไปต่อไปยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นอำเภอหนองสองห้องนี้ก็เป็นทางผ่านเช่นกัน นะเป็นเชื่อมระหว่าง เส้นทางอีสาน ตอนใต้ตอนกลางลงไปนู่นไปจนถึงชายแดนไปนู่นแล้วก็รวมมาถึงเราเพื่อจะลงไปทางกรุงเทพลงไปทางไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ การปราบปรามผู้กระทำความผิดอันนี้ก็เป็นแนวนโยบายของรัฐการปราบปรามผู้กระทำความผิดเนี่ยต้องยึดหลัก ความ ถูกต้องของกฎหมาย การรัดกุมในการปฏิบัติ มิให้ใช่ว่าสุ่มจับ โดยไม่ได้คำนึงถึงพยานหลักฐานหรือบทบาท หรือว่าเป็นการจับ แบบเวียงแหอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการค้าการขายหรือว่าการจับกุมอะไรทั้งหลายตรงนี้การปราบปรามรวมทั้งกระบวนการเครือข่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าในเรือนจำที่นี่ไม่มีใช่ไหมในเรือนจำไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องประสานดูอย่างเมื่อสักครู่บอกอย่างที่อำเภอพลนี่ก็มีเรือนจำบอกนักโทษในเรือนจำอำเภอพล 90%